เราจะพาทุกคนมาขึ้นรถไฟปุ๊กปิ๊ก
เออ
สาธุขอให้คันข้างหลังเราหรือคันคันข้างหน้าเราเป็นสีแดงสีฟ้าสีเหลือง ไม่เอาเป็ดไม่เอาสีเขียวไม่ถูกต้อง
ทำไมอ่ะ ไม่ถูกต้องเหรอ
ข้างหน้าเราเป็นสีแดงใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอนนั้นป๊าป๊าต้องถ่ายตอนที่สีเหลืองมันมาอยู่แถวๆนี้พอดีนี่
อ่า ไปไหม ไหวอยู่ไหวอยู่เริ่มไหมอร่อยปะ
แห้งมาก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีค่ะแม่แอนแล้วกาย
เกตค่ะ
นี่มันคือไส้เดือนเหรอ
แล้วกาย
ไส้เดือนอะไรเราอ่ะอยู่ที่ไหนกันตอนนี้
อ่ะ วันนี้เป็นวันที่สองของการเดินทางนะคะเราก็ยังอยู่กันที่ปูซานวันนี้ใช่เราจะพาทุกคนมาขึ้นรถไฟปุ๊กปิ๊ก
อ่า ประเทศเกาหลีใต้นะคะอืม เออวันนี้จะเที่ยวเยอะหน่อยนิดนึง
จะบอกว่า มันคือ
ไฮไลท์ที่นี่ห้ามพลาด
เขาเรียกว่ามันคือสิ่งหนึ่งที่ทำให้แม่แอนอยากมาปูซาน
อ๋อปูซานปูใจอะไรนะ
ปูซานจูปูใจใครจะไป
ใครจะไปยกมือขึ้น อากงอาม่าเป็นไงวันนี้อากาศฮะ
อากาศกำลังดีไม่หนาวมาก
กำลังดีอ๋อ โอเคเดี๋ยวนั่งรถไฟกันนี่อะไรฮะ
โอเคดีค่ะ
ใส่ดิ
ได้เดือนอะไร
คือจะบอกว่าเกาหลีอ่ะมันเป็นประเทศที่ของแบบจุกจิกปุ๊กปิ๊กน่ารักน่าน่าซื้อ
เยอะมาก อืมอะไรเนี่ยนี่ตัวอะไร
โกโกวา
วาโกจิคิมิซันดา
<laughs> ที่นี่มันดังมากเลยนะสควิดเกมนะเออ
ใช่สนุก
นี่รู้ไหมมันมองเห็นข้างนอกนะ
ว่า อ๋อเห็นเหรอเห็นเหมือนกันใช่ไหม
เนี่ยเห็นไหม
อ๋ออ๋อแบบนี้ <laughs> รู้แล้วรู้แล้ว และแล้วและแล้วตอนนี้เราก็ถึงรถไฟปุ๊กปิ๊กแล้วนี่ รถไฟปุ๊กปิ๊กยองเกณฑ์นั่งสีอะไรดีฮะมามาเอาสีอะไรจริงๆมันอย่างนี้มันมีเคปมีแบบสี่สองคนสามคนสี่คนซึ่งเรามาเจ็ดคนใช่ไหมเราก็เลยนั่งเป็น
ใช่ ถูกต้องแบ่งเป็นสามสี่
เออสามกับสี่เนาะ
ก็เดี๋ยวมาม่าจะไม่ได้อยู่ในรถนะเพราะว่าม้าต้องไปกับกงมา
อ่า อ๋อโอเคสองขบวนสองขบวน อ่า
ส่วนสีอ่ะเราก็เลือกไม่ได้นะสุ่ม
ตึ สุ่มเอา
จุ่มกล่องจุ่ม
กองจุ่มไหม ว่าไง
สาธุขอให้คันข้างหลังเราหรือคันคันข้างหน้าเราเป็นสีแดงสีฟ้าสีเหลือง ไม่เอาเป็ดไม่เอาสีเขียว
ทำไมอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าเป็ดมันเลอะเทอะ
เป็นมันเลย
เวลาถ่ายรูปมันไม่ถูกต้อง
ไม่ถูกต้องเหรอต้องมินิมอลอ่ะ
ใช่ ใช่
มินิมอลมีใจเหรอ
มันจะได้แบบ traditional แบบของจริงแบบเป็ดเลอะเทอะ
เอาเป็ด
ไอ้นี่อยากได้เป็ดฮะ
ไม่ คือนั่งรถคันเป็ดได้นะ แต่ว่าไม่เอาคันข้างหน้าข้างหลัง เพราะว่าถ้าอยู่ข้างในอ่ะเราจะไม่เห็นว่ามันเป็นเป็ด
อ๋อ เข้าใจแล้วนึกนึกออกเวลาถ่ายรูปมันจะเห็นแค่คันหน้ากับคันหลังเราคันเราจะไม่
ใช่คันฟ้ามาแล้ว ไม่เห็นเลย
กลายว่าเราได้สีอะไร
คันฟ้า
คันฟ้า
หรือว่าเราได้นั่งสีเขียวแล้วข้างหน้าเป็นสีแดง
สีเขียว <laughs> แล้วเกณฑ์อ่ะ
เกณฑ์ว่าเราต้องนั่ง ปิด
เป็ด อ่ะให้ข้อมูลนิดนึงนะครับก็ในส่วนของ Sky Capsule ตรงนี้เนี่ยก็สามารถขึ้นได้จากสถานีมิโปหรือว่าจากสถานีชองซาโปที่เรานั่งตรงนี้ขึ้นทางไหนก็ได้แต่ว่าแนะนำว่าให้จองผ่านอินเทอร์เน็ตมาไม่งั้นน่ะมีโอกาสเสี่ยงที่จะไม่ได้นั่งก็มีนะ เออเออก็ก็จองมาล่วงหน้าจะดีกว่า แล้วก็ช่วงเวลาที่แนะนำจริงควรเป็นช่วงพระอาทิตย์ใกล้ตกดินมันจะสวยมาก แต่ว่าเราจองพยายามจองแล้วก็ไม่ได้ดังนั้นเราก็เลยมารอบเช้าก็ตามนั้นนะครับ เดี๋ยวต้องแยกคันกันเพราะว่านั่งกันไม่พอ เดี๋ยวแม่แอนจะไปกับอาม่ากงนะเออส่วนพวกเรานี่ มาคันนี้นะเปล่าคันสีอะไรน้ำเงินอ่าขึ้นแล้ว
ลูบิชอง เย้
ขึ้นแล้วนะ ไปแล้วนะ bye bye นะมามาเดี๋ยวเจอกันตรงนู้นอ่านี่รถข้างในรถไฟก็ประมาณนี้นะ
เฮ้ยมันใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย Please
อืม
read this.
อ๋อ เจ้าหน้าที่บอกว่าให้เราอ่านข้อมูลให้ถูกต้อง อ่านเป็นภาษาเกาหลีล้วนๆอ๋อมีภาษาอังกฤษ
อ๋อ
อ่ารถไฟปุ๊กปิ๊กจะออกแล้วนะ
นี่ป๊าป๊าหนูกำหนดให้นะ
อะไร
คือข้างหน้าเราเป็นสีแดงใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอนนั้นป๊าป๊าต้องถ่ายตอนที่สีเหลืองมันมาอยู่แถวๆนี้พอดีนี่โอ้ยอยากได้สีแดงกับสีเหลือง
อ่า มันจะได้ตัดกัน อ๋อ โอเค โอเค
เรื่องมากปะ
เรื่องมากไหมเจเจเรื่องมากไหม
เรื่องมาก
<laughs> นี่มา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 ก็ขึ้นแล้วนะ นี่อากงอาม่าขึ้นแล้วนี่อากงอาม่าได้สี สีเขียวนี่
นี่แต่ว่าหนูคิดมาแล้วนะป๊าป๊าเพราะว่าหนูใส่ชุดสีเขียวหนูก็เลยไม่อยากได้ข้างหลังสีเขียวแล้ว
ว่า แล้ว
ก็ไม่ได้จริงๆ
เออ เจงเรื่องมากว่ะนะกายนะ อะไร
ข้างหลังมันสีเขียว
เออข้างหลังก็สีเขียวเนี่ยเออนี่อันนี้เป็นสถานีที่เรามานะ
เบื้องมาก
ชื่อ ชองซาโป ถ้าอ่านผิดอ่านถูกขออภัยนะครับนี่
อุ้ยป๊าป๊าสีเหลืองมันกำลังจะมาตรงนี้ป๊าป๊าต้องถ่ายหนูแล้วตอนนี้
มันที่สวยที่สุดต้องเป็นวิวทะเลเกส มันมันไปล้อทะเลนิดนึงแต่ว่าจะถ่ายก่อนก็ได้อ่ะมา อ่าอาม่ามาแล้ว มามาแล้ว ชอบไหมอาม่า ชอบไหมอากงชอบไหม ชอบครับ ดีไหมแอน
เยี่ยมเลย
ฮะ
เยี่ยม
หาที่อื่นไม่ได้นะประสบการณ์แบบนี้ อ่าตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงหาด
แฮอึนแดนะคะกลิ่นเค็มนี่ลอยมาเลย
อ่า <laughs> เดี๋ยว <laughs> เค็มอะไรคะ
เค็มเกลือเค็มน้ำทะเลไงล่ะเค็มสาหร่ายอ่ะ
อ๋อ ไม่ได้เค็มตัวเองใช่ไหม
เมื่อเช้าไม่ได้อาบน้ำด้วยว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ให้ดูหาดนะเอออันนี้ก็หาดที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเล่นน้ำอะไรกันลงเล่นน้ำได้ด้วยนะเออปลาปลาคานตรงนี้เป็นรูปมามาบอกว่าเป็นรูปอุลตร้าแมนดูดิใช่เปล่า
มันเหมือนนะเห็นว่ามันตัวสีแดงๆแล้วก็หัวมันหัวมันมีแหลมๆนิดนึง
เออแล้วมันผอมๆมีหัวจุกด้วย ฮะใช่ไหม
ไม่รู้
ใช่ไหมเกส
ใครรู้ช่วยบอกหน่อย
อะโอเคเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันแถวนี้ดีกว่าไปไปชายหาดเขานี่นะมีมีแบบกางเน็ต แล้วก็กางโกให้เล่นฟรีเลยนะกายฮะดูดิเนาะ ดีจังเลยชิลอ่าตอนนี้เรามาที่ตลาดเดิมนะฮะเป็นตลาดเก่าอ่ะ
ตลาดเดิม
ของตลาดเก่าของที่ที่ แฮอะไรนะแฮอึนเดเออนี่ก็เดินจากชายหาดมาประมาณสักสิบนาทีห้านาทีประมาณนี้
ใช่
ก็จะมีเนี่ยเป็นคล้ายๆสตรีทฟู้ดอีกแล้วแต่เมื่อเราอาจจะไม่ได้กินนะอาจจะเดินดูเพราะว่าเมื่อวานเรากินที่นัมโปดงมาแล้ว
คือตอนนี้ จะบอกว่าอาหารเกาหลีนะอัดแป้ง load carb กันเต็มพิกัดเขาไม่เขาเขากินแป้งกันเป็นอาหาร
เออ เออคือแบบแป้งเยอะบ้างเอาไปทอดบ้างเอาไปต้มบ้างก็อยู่อย่างนั้นอะ
แล้วก็ทอดนะชุบแป้งทอดนี่โอ้โห
เออ เออนี่นี่บรรยากาศก็ประมาณนี้นี่
อุ้ยเนี่ย
โอ้ยนี่หุ้ยคนกินเยอะเปลี่ยนร้านเปล่านี่ปลาหมึกอะ เฮ้ย นี่เหมือนคน local กินด้วยนะแอน เปลี่ยนร้านได้นะ ฮะ
อยากกินผัดซอสแดง
เออนี่นี่ประมาณนี้ประมาณนี้เนี่ยขายไปทุกที่ก็คือร้านอย่างเงี้ยนี่อย่างเงี้ย ขายไปทุกที่ทุกที่ก็คือมีทุกหัวมุมถนน ก็มีอาหารเป็นพวกเกาหลีนะ แล้วก็ ใครอยากกินซีฟู้ดก็มีเหมือนกันนี่อุ้ยนี่ตัวอะไรอะเฮ้ยงูเหรอ อะไรอะ ปลาไหลเหรอทำไมมันยาวอะ
ปลาไหลปลาไหล
ชูคอ
ปลาไหลไฟฟ้าเปล่า
นี่นี่ ปลาหมึกอันนี้ร้านอะไรแอนฮะ
ร้านวาดรูป
อ๋อวาดรูปเป็นตัวการ์ตูนเหรอ
ใช่
อ๋อเนี่ยเนี่ยนั่งวาดอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้วาดแบบว่าสดๆเลยนะ
อ๋ออ๋อนี่ลูกค้าเสร็จแล้วอ่ะ
เจอกัน
นี่น่ารักมาก
ขอดูขอดู อ๋อ คือนับเป็นภาพใช่ไหมอ่ะหรือว่านับเป็นคน
ใช่ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ
เป็นอยากว่า
เออหนึ่งคนเจ็ดพันป่ะหนึ่งภาพป่ะ
หนึ่งคนเจ็ดพันสองคนหมื่น
อ๋อ
เจ็ดพันนี่กี่ตังค์
นี่สตรอเบอรี่ฮะสวยๆอย่างนี้นะนี่สองร้อยฮะแอนฮะ
โอ้ยฉ่ำฉ่ำลูกสวยมาก
ถูกมากเลย ช่ำๆเที่ยงนี้ฮะมากินร้านนี้เลยนี่มีปลาหมึกที่เด็ดอยู่เดี๋ยวไปดูกัน อาหารชุดนะครับมาพร้อมกับข้าว
หนึ่งกะละมัง
หนึ่งหนึ่งบาท หนึ่งบาทพระ
หนึ่งกะละมัง
กายบิณฑบาตดิ
อะไร
บิณฑบาตเนี่ยเคยไหม
เอาให้พาให้พา
ขอแต่ปัจจัย
ขอจะมาจัดนี่สาหร่ายเติมฟรีอ่ะ
ขอแต่ปัจจัย
ใช่เติมได้ตลอด
ตักไม่อั้นเหรอ
ไม่
ใช่
อ๋อ
เติมฟรีทุกอย่างพวกเครื่องเคียงแบบนี้
อ๋อพวกนี้เหรอ
วัฒนธรรมเกาหลีเติมฟรีทุกอย่าง
โอเคโอเคมาแล้วมาโอ้ โอ้โอ้โห เห็นจากควัน
มามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นจากควัน
มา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 
อืมเนี่ยครับประมาณนี้โอ้นี่นี่ออกมาแล้วโฉมหน้า
นางงามของ
รสชาติจะเป็นยังไงเนาะ อืม
มันดูมั่วๆนะ
อืมมั่วๆมา
ร้อนอยู่
ชิมกัน นี่โอ้โห เป็นไง
แป๊บนึงใจเย็น
โอ้ เนิบไหมอร่อยปะ
เด้งมากอร่อยมากไม่เผ็ด
เผ็ดไหม ไม่เผ็ดเหรอเฮ้ยเห็นสีมันอย่างนี้มันไม่เผ็ดเหรอ ฮะ
มันออกแบบเผ็ดๆหวานๆแล้วมันหวานจากปลาหมึกด้วยป่ะป๊า
หรือแอนโหด โอ้เหรออ๋อ
หวานปลาหมึกหวานมาก
อืมดีไหมอ๋อนะอีกเสียงอ่ะ
อร่อยอร่อย
อร่อยเหรออ๋อ
ต้องมาต้องมา
กรุบกรุบอ่ะโอเค อ่ะไปกัดยืด กัดยืดเร็ว <laughs> ไม่เห็นยืดเลย อ๋อยังไม่โดน
อ้าว
ยังไม่โดนอีก
อ้าว
กว่าจะครึ่งอัน กว่าจะยืด <laughs> อ้ายเป่าเลย
เนี่ยกับย่าเหรอ คือว่ายาเจ้าชู้เหรอ
<laughs> อย่าเจ้าชู้เจ้าชู้เหมือนย่า
ขากลับนะคะ ด้วยความที่เรามีทริปสวค่ะมีเด็กและคนแก่เราก็เลยนั่ง
เออ
Beach Train กลับนะคะเป็นรถไฟที่อยู่ชั้นล่างชมวิวชายหาดอะไรอย่างนี้
อ๋อ อ๋อ โอเคโอเคไปดูกันไป
นะ แต่ถ้าใครแข็งแรงเดินกลับก็ได้
แอนเนี่ยแอนแข็งแรง
ให้แบบว่ากิ้งกลับ
เพราะว่าป๊าป๊าพุงเป็นลูกบอล
เอาเฮ้ย รถไฟ Beach Train ของพวกเรา
ใช่เลย
อืมนี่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 
เหมือนรถไฟแฮร์รี่พอตเตอร์เลย
เหมือนไหม ตรงนี้เต็มยัง
คล้ายๆกัน
น่าจะเต็ม
อ่าน่าจะเต็มแล้วอ่ะไปไปตรงนู้น แอนตีราคาเท่ากันเป็นตั๋วยืนเท่ากัน <laughs> อะไรนะเราก็มารอตั้งนาน
ที่นั่งเขามีไว้ให้สวเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราหัวใจวัยรุ่นเราต้องยืนค่ะ
อ๋อสวแล้ว <laughs> นี่ก็ว่านี่วัยรุ่นทั้งนั้นเลยอะเด็กเนี่ยฮะ
เนี่ยสองคนนี้ก็วัยรุ่น
วัยรุ่นเหรอ นี่ มีผ่านใครใครซื้อตั๋วแบบโดดขึ้นโดดลงได้ก็แวะเที่ยวได้ด้วยนะครับ แต่เราไม่เอาเดี๋ยวเราไปที่หนึ่ง รถไฟอะไรหายากที่สุด
รถไฟหาย
ไม่รู้อะ โอเค
ถ้าใครจะตามรอยเรานะคะ
อ่า
เราจะไม่ลงที่สถาสถานีซองซาโปนะ ให้เลยมาอีกหนึ่งสถานี
อ่า
เราจะมาเที่ยวสกายวอล์ก
โอเค นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ก็คือถ้าชองซาโปแล้วเลยไปอีกอันหนึ่งนะ
นี่เลยกลับนี่
อ๋อเลยเลยทางนี้ทางนี้ทางนี้อ่า
ดาริดอล
โอเค
สกายวอล์ก
ได้เที่ยวอีกที่หนึ่ง อ่า ชื่ออะไรนะสกายวอล์กนี้จำชื่อไม่ได้ละ <laughs> เรียกยากจัง เออนี่ แต่น่าจะทำทำเป็นพื้นกระจกหน่อยเนาะน่าจะได้แบบตื่นเต้นแต่ว่าโอเคอันนี้เราก็จะได้ ไปถ่ายรูปกับทะเล อุ้ยวิวสวย
น้ำทะเลใสมาก
อืมใช่ใช่ อืมใช่มันมีพื้นกระจกด้วยเหรอฮะ
แต่มันไม่ค่อยสวยเลยอ่ะ
มันก็พอได้อยู่นะอ๋ออ๋อมัน
เธอซี่มันเยอะ
อ๋อ ซี่มันเยอะใช่ไหมนี้อันนี้สูงไหมเกณฑ์ ไหวไหม เฮ้ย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 ไหวไหม ไหวอยู่ไหวอยู่ นี่
ตรงกลางอะบ้านขอยุบ
โอเคตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ออนชอนชอนเขาเรียกว่าจุดชมวิวซากุระเนาะแต่ว่าเป็นไงครับหมาม่าคะ
ร่วงโรยราหมดแล้วไม่ทัน
มาช้าไปนิดนึงคือคือมันก็ยังเห็นสีชมพูอยู่บ้างเห็นถ้าเห็นไหมแต่ว่ามัน
มันร่วงไปเยอะแล้ว
มันร่วงไปเยอะมากแล้วเรามามาไม่ทันอ่ะ
เพราะว่าลมแรง ใช่จะบอกว่าถ้าถ้ามาทันตอนช่วงฟูบูมนะนับว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ชมซากุระสวยมากๆในปูซาน
แต่ อืมสวยแน่ๆ นี่เนี่ยก็มีจุดแบบเป็นถนนเลยนะแถวนี้จะเป็นย่านชมซากุระเลยแหละ
แล้วก็มีคาเฟ่เยอะ
เออ เออเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวดูว่าเป็นถนนร้านอาหารคาเฟ่เยอะจริงๆ
ร้านอาหาร
เออเฮ้ยจริงๆเรามาจบแถวนี้เลยก็ได้นะว่าดูมีข้าวเกิลอะไรเต็มไปหมด อ่ะแต่ว่าเดี๋ยวเรา <laughs> มาหนาวในกล้องกันไหม <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปหาอะไรแวะอุ่นเขาหน่อยแล้วกันนะอ่ะตอนแรกว่าจะไปคาเฟ่สุดท้ายมาแบบบาร์บีคิวได้ยังไงมาม่า <laughs> งงงนี่เรามาร้านนี้นะก็เขามาเป็นแบบ หมูแบบทุกส่วนเลยอ่ะอันนี้สั่งแบบส่วนมา อ่านี่เขาจะมาปิ้งให้ด้วยนะรอกินอย่างเดียวดูเกนดูเกนหิวแล้ว <laughs> ไอ้เกนหิว
หอ
หอมไหม หอมไหม
มันเป็นไฟให้ตัด
มันหมูกระ
<laughs> โอ้ยหอมหอมอืม ยั่ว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 โอ้โห ได้แล้วเขาคีบให้เลยโอ้ร้อนนะ เออจิ้มก่อนจิ้มก่อนอ่าเกลือเกลืออ่าอ่าอ๋ออ๋ออ๋อ อ่านี่นี่เอากายเกนเดี๋ยวเกนกินได้เลยเหรอ ฮะ เป็นไง
ร้อนนะร้อนนะระวังด้วย
ร้อนไหม ร้อนเป็นไง
อร่อย
อร่อย <laughs> มีเด็กหิว เป็นไงกายเนื้อ
อร่อย
อร่อยเหรออร่อยเลยเหรอทำไมแกล้งเหนื่อยอะไรเนี่ยฮะ
เหนื่อยจริง
ฮะ
heart rate ทะลุร้อยห้าสิบ
อันนี้อยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้ บอกด้วยอยู่บนภูเขาฮัมยอน่ซานนะคะ
นี แต่ดูวิวก่อน
ใช่ เป็นจุดที่สามารถขึ้นมาชมวิวมุมสูงของเมืองปูซานได้
เออ ต้องแนะนำว่าต้องเช่ารถนะอย่างเราอย่างที่มีอาเกนเป็นไงสวยไหมครับ
สวย
สวย แต่เหนื่อยนิดนึงอ่ะ
ไม่นิด
คือคือทางขึ้นก็ค่อนข้างเหนื่อยขับรถก็ ระดับหนึ่งแต่ว่าคืออย่างนี้คืออย่างนี้คือขึ้นต้องต้องมีรถเช่ามาแล้วก็ที่สำคัญคือจอดรถแล้วเดี๋ยว
แล้วก็
<laughs> มีเดินขึ้นอีกประมาณเจ็ดร้อยเมตร
ใช่
ซึ่งมันชันมากแต่เจนเจนบอกว่า
เหนื่อยสุดๆ
นี่ดูเจเจ
เด็กพูดไม่โกหก
เจเจแกล้งเหนื่อยอ่ะฮะเจเจแกล้งเหนื่อยเหรอ
ไม่แกล้งนะ
ฮะ <laughs> ไม่แกล้งเหรอเหนื่อยจริงอ่ะเหนื่อยมาก
เหนื่อยจริงเหนื่อยมาก
ออกกำลังกาย
ตอนแรกอะเจ๊อะมาบอกว่าหนูไม่ขึ้นได้ไหมมาม่าบังคับขึ้นมา
ที่กินมา <laughs> อ๋อที่โดนบังคับขึ้นมา
ต้องขึ้น
<laughs> อ่าแต่วิวก็หายเหนื่อยนะเออ
ยังไม่หายเลยนะต้องพักสักพักหนึ่ง
ยังไม่หายเหนื่อย เออวิวสวยงามนี่
นะ
แนะนำละ
แนะนำนะ
ว่า
คนแก่ห้ามขึ้นมา
อ๋อจริงอากงอาม่ารออยู่ข้างล่างเลย
จอดรออยู่ข้างล่าง
<laughs> เอ๊ะมามีอยู่ไหน อยู่ห้างลอตเต้มอลล์
ใช่ค่ะตรงวัง
อ่านี่นี่เขาบอกมีคนแนะนำบอกร้าน โอ ที เอส นี่ขนมปังอย่างเลิศ นี่ แค่ตู้เค้กก็อิ่มแล้ว <laughs> ดู โอ้ยอลังการมากเลย
อยากกินทุกอย่างเลย
สตรอเบอรี่ที่นี่อร่อยด้วยขอบอก
เราต้องตัดใจใช่ไหม
ซื้อไปเหอะอยากกิน
ตัดใจว่า ไม่ลด
แต่ใจว่าไม่ซื้อ ฮะ
ตัดใจว่าไม่ลดน้ำหนักเรื่องน้ำหนักเป็นของวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้มีจริงไหม ไม่เคยมาถึง เนี่ย ดูดิ เนี่ย เนี่ย ดูดิ น่ากินมากเลย เอาอะไรดี ฮะนี่ขนมปังก็เยอะ
โอ๊ย
ไปดู ไปดู ไปดู
เครียดว่ะ
เครียด เครียด
เครียด
อันเนี้ย signature เลยนะ เนี่ย best เห็นป่ะ เห็น best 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 ป่ะเนี่ย top เจ็ด
คานารี่ไอเกสมันต้องกินแน่ๆเลย
เนี่ย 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 top เจ็ด เออ อันนี้คือ top top สาม ดูสิ มาม้าดูสิ อลังฉางมากเลย นี่ดู อลังการ ฮะ เอาไหม มาแล้ว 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 พักพวกมาแล้ว เจน เจน เจนมาดูนี่เรา เจนมาดูนี่ เจนมาดูนี่เรา นี่ ดูดูดูเนี่ย โอ้กินไหม เอาชิ้นไหน โอ้ โอ้โห เอาหมี เอาหมีนี่ หมี หมี ฮะ <laughs> หมี
เอาไม่ซื้อดูอย่างเดียว
ไม่เอาไม่ซื้อดูอย่างเดียว ไม่เอาไม่ซื้อดูอย่างเดียว <laughs> ดูอย่างเดียวเต็มไม้เต็มมือ ปิดวันมาซื้อขนมกลับบ้านกัน ฝากคนนู้นคนนี้ อ่า โอเค เหนื่อยทีเดียว <laughs> อ่ะ วันนี้ลาไปแล้วดีกว่า ติดตามคลิปหน้าพาไปเที่ยวต่อปูซาน บ๊ายบาย เอามาไปไหน ช็อปด้วย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเรา อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย